ทางกองทัพของอิสราเอลยืนยันว่าได้บุกปฏิบัติการไปที่โรงพยาบาลอัลชีฟา ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในกาซานะคะ ขณะที่ทางคุณหมอในโรงพยาบาลเองก็เผยแพร่คลิปความลำบากที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ
الخطر الشديد داخل القسم هنا، يعني حرم جميع الناس هنا من أجهزة دعم الحياة، أصبحوا عرضة لأن يفقدوا
สภาพ ของโรงพยาบาลอัลชีฟาถูกตัดไฟไม่มีเชื้อ
حياتهم بسبب
เพลิงเต็มไปด้วยควันจากการโจมตีโดย
عدم وجود أجهزة الحياة، أجهزة التنفس الصناعي الخاصة بهم.
กองทัพอิสราเอล
نحو تسعة وعشرين مريض
หมอที่ โรงพยาบาลแสดงถึงภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นบริเวณแผนกฉุกเฉิน
يقع بالضبط داخل هذا القسم.
โดยวิดีโอ
انظروا إلى هذا القصف الذي استهدف
นี้มาจากการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุข
يعني مكان تواجد المرضى، مكان تواجد الأطباء.
ของกาซา หมอที่ไม่ได้ระบุชื่อบอกว่า
أصبح هذا القسم
คนไข้ที่แผนก
ضرب كما تم القصف هنا، انهيار أجهزة التكييف واللازم.
ไอ ซียูกำลัง เผชิญความตาย
هذا القسم تعرض فجر اليوم إلى قصف مباشر من قبل قوات الاحتلال الإسرائيلي. هنا حتى قسم العناية المركزة، هؤلاء الأطفال الذين كانوا على الأجهزة، أجهزة دعم الحياة، أجهزة التنفس الصناعي، تم نقلهم هنا إلى الممرات، إلى ممرات غرف العناية المركزة نظرا إلى الخطر الشديد داخل القسم. هنا يعني حرم جميع الناس هنا من أجهزة دعم الحياة، أصبحوا عرضة لأن يفقدوا حياتهم بسبب عدم وجود أجهزة الحياة، أجهزة التنفس الصناعي الخاصة بهم. نحو تسعة وعشرين مريض يتعرضون لهذه المأساة.
This is a cover tunnel.
อัลชีฟาเป็น โรงพยาบาลที่
It's part of the same floor and it slides down here.
ใหญ่ที่สุดในกาซาและ เป็นเป้าหมายการปฏิบัติ การภาคพื้น
So it's a cover tunnel, so nobody can find it.
ดิน ของกองทัพอิสราเอล
The tunnel is let down more than twenty meters down.
กองทัพระบุ ว่าฮามาสมี ฐานบัญชาการอยู่ที่ชั้นใต้ดินของ
The robot found a door, a door that is bulletproof.
โรงพยาบาล และเป็นที่คุมตัวประกัน ซึ่งโรง พยาบาลปฏิเสธ
It's, uh, it's
อัลชีฟามีคนไข้ที่รับการรักษาหลายร้อยคน และเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวของพลเรือนที่พลัดที่อยู่อาศัยเจ้าหน้าที่ที่กาซาระบุว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาทารกเกิดใหม่เสียชีวิตไปหลายคน ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีรถถังจำนวนหนึ่งเข้าไปบริเวณสวนของโรงพยาบาล ขณะที่กองกำลังทหารจำนวนมากตรวจค้นตามตึกต่างๆและสอบสวนผู้ชายในโรงพยาบาล โฆษกกองทัพอิสราเอลยืนยัน ปฏิบัติการที่กำลังเกิดขึ้น
And an operational necessity, I D F forces, based on intelligence information and an operational necessity, I D F forces are carrying out a precise and targeted operation against Hamas in a specified area in the Shifa hospital. The I D F is conducting a ground operation in Gaza to defeat Hamas and rescue our hostages. Israel is at war with Hamas, not with the civilians in Gaza.
กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปคลิปวิดีโอนี้ออกมาเพื่อแสดงว่าทหารนำความช่วยเหลือลำเลียงไปที่อัลชีฟาด้วย กองทัพอิสราเอลระบุว่าทหารได้สังหารกลุ่มติดอาวุธในการปะทะกันบริเวณประตูทางเข้าโรงพยาบาล
تصوير توغل دباباتهم
และนำอุปกรณ์ทางการแพทย์เข้าไปให้คนที่ อยู่ข้างใน
واقتحام جيشه المهزوم
เจ้าหน้าที่สื่อของฮามาสระบุว่าการที่รถถังของอิสราเอล
مستشفى الشفاء كأنه إنجاز مراهقة سياسية
ไปถึงโรงพยาบาลไม่ใช่ความสำเร็จ
ومسرحية مكشوفة لن تنطلي على أحد. محاولة نتنياهو وجيشه المهزوم تصوير توغل دباباتهم واقتحام جيشه المهزوم مستشفى الشفاء كأنه إنجاز مراهقة سياسية ومسرحية مكشوفة لن تنطلي على أحد ولن يصدقها أحد. فالشفاء مستشفى عمره أكبر من عمر الاحتلال.
เจ้าหน้าที่ฮามาสสื่อสารไปจากกรุงโดฮาของกาตาร์นะคะ โดยกาซาระบุว่ากองกำลังอิสราเอลบุกไปที่แผนกศัลยกรรมและแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาล อีกด้านหนึ่งรถบรรทุกให้ความช่วย
الصحية
เหลือของสหประชาชาติคาดว่าจะนำเชื้อเพลิงเข้าไปในกาซาได้ใน
بسبب توقف مولداتها عن العمل جراء القصف والحصار المطبق على القطاع.
วันนี้ ซึ่งถือเป็นครั้ง แรกนับตั้งแต่
ومن معبر رفح أثناء دخول هذه الشاحنة أول شاحنة وقود
เกิดเหตุโจมตี เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ฮามาส
تدخل إلى قطاع غزة منذ بداية هذه الأحداث في السابع من أكتوبر.
โจมตีอิสราเอล สำนักงานให้ ความช่วยเหลือ ของสหประชาชาติเตือนว่า
أربعون يوما بلا وقود داخل هذه المعاناة الإنسانية والكارثة الإنسانية الكبيرة التي يعيش فيها سكان قطاع غزة.
ปฏิบัติ การจะต้อง ยุติเร็วๆ นี้ ถ้า ไม่มีไฟเขียวให้ส่งเชื้อเพลิงเข้าไปในกาซา
لا وقود، لا مولدات في المستشفيات. إذن.